สนับสนุนโดยปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศโรซ่าทั้งอร่อยทั้งประโยชน์
ครับตอนนี้เราจะทำอะไรกันครับ
ตอนนี้ฮะเราจะทำซอสที่มา คู่กับไอ้บาร์บีคิวอะใช้สำหรับปิ้งย่างนะไม่ว่าจะทานะครับหรือว่าจะจิ้มอันนั้นคือซอสบาร์บีคิวนะมันอาจจะไม่ต้องเหมือนกับที่เราคุ้นเคยกัน
ครับ ใช่ใช่ ครับผม
สีแดงๆมีกลิ่น smoky หน่อยๆนะอาจจะไม่ต้องแบบนั้นนะสิ่งที่เราทำวันนี้นะก็คือซอสเทริยากิ
มา ครับ อา
ซึ่งทำได้แบบเดียวกันก็คือ
ครับ
ทาได้นะฮะทาบนเนื้อได้หมักได้นะแล้วก็จิ้มได้อีกด้วย
อืม ครับผม
But see it grow like a riot, like a riot, oh. Not easily offended, not hard to let it go. From a mess to the
ตอนนี้นะเดี๋ยวขอให้ตั้มช่วยนะครับ
ได้เลยครับ
หั่นนะฮะหั่นแบบนี้นะ
grow. I like a ride, like a ride, oh. Not easily offended, not hard to let it go.
ก็ใส่ลงไปเลยนะคือ เราจะเอาความหวานจากธรรมชาติออกมาด้วยแครอทนะแครอทพอลวกก็หวานนะ
ครับ อืม
หัวหอม พอไปทอดไปโดนความร้อนก็หวานโดนน้ำมันก็หวานนะฮะ
หวานครับ หวาน
Where would you go not long ago? I've been thinking out loud. Why so suddenly that don't you know? Don't do it. What you do, what you
ครับคุณผู้ชมครับระหว่างที่เรากำลังทำซอสเทริยากินะครับเราดู3หนุ่มคนนั้นสิครับเขาทำอะไรกันอยู่ครับดูไปรอดไหมเนี่ย
น่าจะไหวนะ
โอเคครับไหวเปล่าไหวเปล่า
ไหวเปล่า
เราก็ได้เคี่ยวมาได้สักพักหนึ่งแล้วครับอย่างนี้ได้หรือยังครับพี่อีกครับ
ใช่แล้วครับ ถือว่าได้แล้วครับตอนนี้นะรสชาติก็ค่อนข้างหวานนะเดี๋ยวตั้มลองชิมดูนะฮะ
ได้เลยครับพี่อีกครับ
อันนี้คือแค่น้ำนะฮะกับ หัวหอม แครอทสาหร่ายนะครับ แล้วก็เห็ดหอมขิงครับ
กลิ่นขิงนะครับแต่ว่าหวานมากๆครับ
ฮะ หวานธรรมชาตินะฮะ
ใช่ครับ
ครับผมโอเคตอนนี้เดี๋ยวเรามากรองนะครับโอเคครับตอนนี้ก็
ครับผม
กรองมาแล้วนะฮะ
เราจะเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับนี่ฮะเหมือนเป็นน้ำสต๊อกนะฮะซึ่งค่อนข้างข้นกว่าน้ำปกตินะฮะ
อ๋อ ใช่ อันนี้ยังไม่ได้ปรุงเลยนะครับ
ตั้ง ไม่ปรุงนะฮะมาตั้ง
อันนี้คือโชยุใช่ไหมครับ
ใช่คือโชยุนะเราก็ใส่ลงไปคือเราต้องชิมไปทำไป
ครับผม เสร็จแล้วครับซอสเทริยากิครับได้แล้วครับ
ขอบคุณครับ เราได้ซอสเทริยากิมาแล้วครับเอาละครับตอนนี้นะเดี๋ยวเราก็ใช้ซอสเทริยากินะครับที่ตั้มกับพี่ทำ มาทา
นะซอสบาร์บีคิวของเราแล้วก็ปิ้งกันเลย
มาเลยมาเลย
นี่นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่เสร็จแล้วนะโหดูน่าทานมากๆเลยระหว่างที่พวกเขากำลังทำอยู่เนี่ยผมขอชิมก่อนแล้วกันนะครับ อร่อย อร่อยมากเลย แล้วก็มีบาร์บีคิวอย่างนี้นะครับที่สำคัญมากๆเลยขาดไม่ได้เลยครับก็คือซอสมะเขือเทศนั่นเองครับเดี๋ยวเราบีบรอไว้เลยแล้วกันนะ
ท้องมันแตก
แล้วในปาร์ตี้นี้นะครับพวกเราทุกคนเนี่ยก็เลือกที่จะใช้ซอสมะเขือเทศครับแบบขวดบีบนั่นเองนะเพราะว่าสะดวกมากๆเลยบีบง่ายนะครับแล้วก็จับถนัดมือด้วยครับที่สำคัญเลยนะครับเขาเป็นฝาที่เรียกว่าเป็นแบบ double lock ครับไม่ต้องกลัวซอสไหลย้อยด้วยนะครับเรียกว่าอร่อยสนุกได้เต็มที่ไม่ต้องกลัวเลอะนั่นเองครับ สมัยนี้เนี่ยนะครับผู้ผลิตซอสชาวไทยของเราเนี่ยก็ได้ผลิตซอสแบบขวดบีบแบบนี้เนี่ยนะครับด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆเลยครับเรียกว่าไม่แพ้ของเมืองนอกเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อีกทั้งยังราคาถูกมากๆด้วยครับแล้วก็นะครับแหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมนะไม่จำเป็นเลยที่ต้องไปซื้อของนอกราคาแพงๆมาใช้ครับเพราะว่ารสชาติหรือคุณภาพเนี่ยไม่ต่างกันเลยครับผมโหยืนยันตรงนี้เลยนะเดี๋ยวจะชิมให้ดูก่อนเลยครับ อร่อยจริงๆครับ
เยี่ยมไหม
ไม่ต้องอุดหนุนของนอกแบบราคาแพงๆเลยจริงๆนะครับใช้ซอสอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าเราซื้อของไทยครับภูมิใจกว่ากันเยอะครับ
มาแล้วครับปูนึ่งสดๆนะแล้วก็ซอสเอลลี่ครับขอ
นะครับ
อนุญาตวางไว้ตรงนี้นะ
เราเข้ามาแล้วเหมือนกัน
ถูกต้องครับผม
ตีมาเสิร์ฟด้วยนะครับ
นั่งเลย
ตรงนี้เลยนะ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะแขกของเราก็พร้อมแล้วนะฮะแล้วก็อาหารก็พร้อมแล้วด้วยเดี๋ยวเรามาเริ่มปาร์ตี้กันเลยดีกว่าครับ
พวกเรานะก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมนะที่ดูพวกเรามาถึงตลอด3วันเลยทีเดียวครับแล้วก็รวมไปถึงพี่ๆนะครับที่อำนวยความสะดวกความสบายให้กับพวกเราด้วยนะแล้วก็ทั้งกระบาลมอนะฮะแล้วก็บ้านดวงแก้วครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับกลับมาพบกับพวกเราทุกคนได้ใหม่แบบนี้นะครับในวันหยุดนักขัตฤกษ์หน้าในเวลาเดียวกันนี้ครับ
ครับแล้วในครั้งหน้านะครับเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปชิมและก็ช็อปที่ไหนนะครับติดตามชมได้เลยนะครับผมรับรองว่าสนุกไม่แพ้ที่นี่อย่างแน่นอนครับ
แล้วอย่าลืมนะครับออกมาท่องโลกของอาหารเหมือนพวกเรานะครับ
ครับตอนนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะครับเจอกันใหม่ครับนักขัตฤกษ์หน้าครับ
สวัสดีครับ
ผมบอกวันหยุดนักขัตฤกษ์
ชิม
ลุยเลย
ลุยครับ
ได้เวลาแล้ว
งั้นเดี๋ยวเล่นไปนะฮะ
ไป เดี๋ยวเพิ่งกินเดี๋ยวกินให้
ไม่เล่นแล้ว
โอ้
Strain this chaos, turn it into light.
I've gotta see you one last night.